โอเค สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกล้องวงจรปิดที่ตัวนี้ นะครับ ก็มันชื่อรุ่นอะไรนะนะครับ เวอร์ชัน เอฟ เอ เอ็น เอฟ เอ็น เค อะไรสักอย่างนี่แหละ นะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งชื่อไว้แล้วกันนะครับ ด้านในก็จะมีพวก น็อตแล้วก็พวกสกรูอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คู่มือแล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็สายชาร์จ สายชาร์จก็เสียบกับ ตัวนี้เลย นะครับนี่มีแบบไฟไฟ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะรีวิวแบบให้ดูแบบละเอียดเลยนะฮะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมได้ทำการเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ก็คือมันเนี่ยเราผมเชื่อมต่ออยู่นะฮะ เห็นไหมเห็นไหม โอเค อันนี้ก็ผมอยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะรีทั้งหมดใหม่ทั้งหมดนะครับ ผมจะกดออกเลย เพราะว่า ผมเนี่ยอยากจะทำให้ดูแบบ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับสำหรับคนที่ทำใหม่ๆนะครับกดกดตั้งค่าเดี๋ยวผมจะลบทิ้งนะฮะ ตัดออกอุปกรณ์นะครับ เอาทิ้งนะครับ โอเค อันนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ นี่ก็รีกดรีไปใหม่ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเสียบปลั๊กตัวนี้แหละนะครับ ก็คือกดมันจะมีปุ่มด้านล่างตัวนี้นะฮะ เห็นไหม กดแช่ไว้นะครับ จนมันดังตีดนะฮะ โอเค กดแช่ไว้นะฮะ โอ้โห เจ็บนิ้ว โอเค กดแช่ไว้สักครู่ เฮ้ย เฮ้ย นานแล้วนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ถอดปลั๊กออกแม่ง <laughs> จากนั้นเสียบเข้าไปใหม่นะครับ โอเค ทำงานมือเดียวมันยากจริง โอเค เสียบเข้าไปใหม่นะครับ กดปุ่มทีนี้ กดจน มันจะมีเสียงอะนะฮะ ไม่มีเสียงก็แล้วแต่มัน น่าจะไม่มีเสียงหรอกนะฮะ ทิ้งไว้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ให้มันหมุนไปนะ แล้วแต่มันนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้ามาดาวน์โหลดใน Google Play นะครับ หรือ Play Store นะครับ ดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า YooSee นะครับ ตัวนี้นะฮะ เห็นไหม Y O O S E E นะครับเรากดดาวน์โหลดไปกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันก็จะเข้ามาในหน้าก่อนหน้านี้นะมันจะเป็น หน้าของ เขาเรียกว่าอะไรให้เข้าสู่ระบบนะครับ ก็เข้าสู่ระบบผ่าน Facebook นะครับ ย้ำนะครับให้เข้าสู่ระบบผ่าน Facebook นะครับ เท่านั้นนะครับ กดตกลงจากนั้นมันก็เข้ามาในหน้านี้ นะฮะหลังจากเข้ามาในหน้านี้เสร็จนะครับ กดคำว่าบวกนะครับ อุปกรณ์ใหม่ นะฮะแล้วก็เลือกนะฮะอันแรกเลยนะครับ เลือกเครือข่าย คิว อาร์ Code นะครับ ก็คืออันนี้เร็วที่สุดแล้วพวกรวดเร็วอะไรตามขั้นตอนคู่มืออะไรโอ้โหยากมากนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเลือกตัวนี้แหละนะครับ จากนั้นฮะก็เลือก Wi-Fi ของเรานะครับ เลือก Wi-Fi ของเราที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ ก็คือผมเลือก Wi-Fi ตัวนี้แหละนะครับ ก็คือกดเชื่อมต่อไปเลย นะฮะจากนั้นก็เลือก คำว่าได้เสียงดูดูนะครับ ก็คือได้ยินเสียงดูดูจากนั้นเอา คิว อาร์ Code ตัวนี้แหละไปให้ไอ้ตัวนี้ดูนะครับ มันจะมีเสียงติ้งต่องนะครับ จากนั้น นั่นนะนะครับ จะมีเสียงติ้งต่อง มันจะบอกกำลังเชื่อมต่อสักอย่างนี้แหละ
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ
นั่นไงครับ มันจะบอกกำลังเชื่อมต่อนะครับ
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
โอเค หลังจากอุปกรณ์ออนไลน์นะครับ มันก็จะให้เราตั้งชื่อในแอปตัวนี้นะครับ ผมก็จะ ตั้งชื่อแล้วแต่เรานะครับ ว่าเราอยากจะดูโรงรถคลังสินค้าหรือบ้านหรืออะไรแล้วแต่นะครับ ก็คือ ผมจะเขียนว่าร้านนะครับ ร้านผมนั่นก็คือร้านตัดผมนั่นแหละนะครับ ร้านร้านค้าก็ได้นะ แล้วแต่เราจะเลือกชื่อนะครับ ผมก็เลือกตกลงอุปกรณ์ของฉันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จก็ไม่ต้องไปกดอะไรอีกนะครับ ก็กดกลับตัวนี้เลยนะฮะ กดกลับไปเลยนะครับ มันจะมีตัวนี้นะให้เห็นไหมตัวนี้ก็คือเชื่อมต่อแล้วนะครับ กดเข้าไปดูเลยนะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ก็จะเห็นเห็นไหม ก็จะเห็น ด้านหลังผมนะครับ เห็นไหมปุ๊บ โอเคเนี่ยนะ เห็นไหมผมหมุนหัวอยู่นะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับ อันนี้ผมจะให้ดู ยังไงวะ โอเคนะจะให้ดู อันนี้กล้องนะ อันนี้อย่างนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเชื่อมต่อแล้วนะครับสำหรับการหมุนนะครับ การหมุนนะครับ ก็กดอย่างนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหม ผมจะกดนะ เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บลงปึ๊บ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  ซ้าย ขวา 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 ผมอยากจะดูว่ามันหมุนได้ขนาดไหนวะ ดูสุดแค่นี้ กดครับ ปึ๊บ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  โอเค ขึ้น ลง ซ้าย ขวา โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแคปหน้าจอ ตัวนี้อัดวิดีโอ แล้วก็ตัวนี้เป็น เปิดเสียงนะครับ อันนี้อะไรวะ เพิ่มเสียง ได้ยินเสียงหรือยังไง อ๋อ น่าจะได้ยินเสียงด้วยนะ สวัสดี ฮัลโหล อ๋อ น่าจะได้ยินเสียงนะฮะ ฮัลโหล โอเค น่าจะเปิดไมค์นะครับ เวลาเราดูนะ มีคนพูดนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นการแคปหน้าจอนะครับ ผมจะกดปึ๊บนะ เห็นไหมแคปหน้าจอตัวนี้เป็นอัดวิดีโอนะครับ เห็นไหมอัดวิดีโอนะครับ วิดีโอที่เราอัดเนี่ยมันก็จะอยู่อยู่ในเครื่องนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นไมค์นะครับ ผมจะกดนะ สวัสดี เห็นไหม ผมกดตัวนี้แช่ไว้แล้วกดสวัสดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเสียงนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะเห็นไหม มุมนี้นะครับ ก็จะมีบางฉากบางตอน บางฉากบางตอนเนี่ยก็มันบอกว่าให้เชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ เอส ดี card นะครับนะ ก็คือมันจะมีบางฉากบางตอนมันจะมีช็อตที่ให้เราดูนะครับ ก็ต้องเชื่อมต่ออใช้หน่วยความจำ เอส ดี card นะครับ เอส ดี card ใส่ตัวตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เลื่อนขึ้นนะฮะ มันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะเห็นไหม จะมีช่องเล็กๆให้ใส่อยู่นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่กิกก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะบอกว่าให้สัญญาณเตือน สัญญาณเตือนก็มีนะนะครับ เวลามีเวลามีใครมาเราสามารถกดสัญญาณเตือนอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็กดกลับ คนที่ได้ยินเสียงมันก็จะตกใจนะ อันนี้ก็คือมักเห็นสถานะอะไรเนี่ย ลากจอเพื่อตำแหน่งบวก โอเค อันนี้จอเดียว การใช้งานฟังก์ชันจอเดียวมีอย่างน้อยสองอุปกรณ์ โอเค อันเนี้ยส่วนด้านซ้ายตัวนี้นะครับ เราเลือกที่จะบันทึกแบบแบบ เอช ดี หรือว่า เอช ดี หรือ L แอล ดี นะครับ ผมกดเป็น เอช ดี เลยแล้วกันนะครับ แบบชัดแจ๋วนะฮะ เห็นไหมครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ ชัดมากนะฮะท่านผู้ชมครับ ชัดมากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองบังกล้องดูนะครับ โอเค เห็นไหม เห็นไหมครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ เออ ชัดแจ๋ว ชัดแจ๋ว นะ ชัดแจ๋วมากนะครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ โอ้ยอดจริงๆ คงประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อของอุปกรณ์กับตัวนี้นะฮะ อ๋อ สามารถทัชสกรีนตัวนี้ได้นะฮะ เลื่อนได้นะ เราไม่ต้องแบบ โอ้ แบบนี้ก็ได้นะครับ อืม เราไม่ต้องกดตัวนี้นะฮะเราไม่ต้องกดอย่างนี้ก็ได้นะ อ๋อดีเหมือนกัน นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมคงต้องติดตรงนั้นนะฮะคิดว่านะ ติดแล้วก็จะต้องดูมุมอีกทีหนึ่งว่ามันจะ สามารถเก็บภาพได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับหรือไม่แน่ก็จะอาจจะเป็นมุมนั้น นะครับต้องดูสองมุมนะฮะว่ามุมไหนอาจจะ ติดตั้งได้ดีกว่ากัน นะครับเพราะว่า มันต้องมันต้องดูแบบ รวมๆมาอย่างนี้นะฮะดูรวมๆสาดมาอย่างนี้นะไม่งั้นก็ มุมนี้นะฮะก็อาจจะเป็น ดูรวมๆมาสาดมาอย่างนี้ นะแต่มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะอาจไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ มันอาจจะมองไม่เห็นแบบทั้งหมดนะครับผมก็คงอาจจะติดมุมนี้นะฮะผู้ชมครับ มุมนี้ก็เห็นก็มาอย่างนี้นะครับเป็นไปมุมอย่างนี้นะประมาณนี้ นะต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าผมจะติดมุมไหนนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เผื่อเป็นประโยชน์หรือแนวทางยังไงสำหรับใครที่ติดตั้งหรือยังไงไม่ได้ก็สามารถจะคอมเมนต์ ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนแบบละเอียดอีกทีนึงอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำการเชื่อมต่อนะครับก็คือมีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับในการเชื่อมต่อก็คงจะต้อง ทำละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับหรือยังไงก็ขี้เกียจผมคงไม่ทำหรอกนะครับก็คือถ้าอยากใครใครอยากจะให้รีวิวอีกก็คือผมจะทำการรีวิวแบบละเอียดแบบ ยังไงก็ได้นะครับแล้วหรือหรืออยากจะแชทแบบโดยตรงก็สามารถจะคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับผมจะทำการแอด Facebook ไปนะครับก็สามารถแชทแบบโดยตรงได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ